เอาย่าโหลดบุพอดี
เขาซ้ำนั่นละเอาไปเรียนไกเด้อเด้อเขาเจ้าสิเห็นเด้อไปเอาว่าวไผมานั่น
สวัสดีครับเราจะมาเรียนว่าวนะครับ
ชื่ออะไรครับน้องชื่ออะไรครับ
ชื่ออนิวครับ
ชื่ออนิวอันนั้นว่าวอะไรครับ
ว่าวผมครับ
ว่าวผมแล้วไปเก็บมาจากที่ไหนครับ
เห็นเอาครับนี่ครับว่าวกระดาษครับ
ว่าวกระดาษทำมาจากกระดาษน้องออนิวทำหรือว่าเก็บเองหรือว่าได้ของใครมาหรือเปล่า
ผมเก็บเองเห็นเอาครับ เห็นเอาครับ
โอเคน้องออนิวจะเล่นให้ดูแล้วนะครับผม
1 2 3
เป็นไงครับเหนื่อยไหมครับ
ไงครับ
เหนื่อยแล้วเล่นทำไมครับ
อยากเล่นครับ
อยากเล่น
ไม่เสืออีกบ่เนี่ย
ฮะ
ไม่เสืออีกบ่
เอาซ้ำนั่นล่ะเสียวยังเงี้ยวแท้
เอาย่าโหลดบุพอดี
เอาซ้ำนั่นล่ะเอาไปเรียนไกเด้อเด้อเขาเจ้าสิเห็นเด้อไปเอาว่าวไผมานั่น
เอาละครับ1 2 3 เรียนไปตามมันเลย คุณจะไปครับกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยครับ
โอ้โหกดไลค์กดแชร์และ Subscribe บ๊ายบาย